ฮอดแล้วพระธาตุนางลาว
พูนเขาให้ขายอยู่นอกอยู่นี่เขาบ่ให้ขายแล้วก็ยังบอกเจ้าอยู่
ธาตุนาง จอดแคมป์ไหนกันเลย
เออ
ไปเข้าไปซื่อๆนะ
เออเข้าไป
มีหมองกลับรถบ่ได้อยู่พุ่นนะมันทางเข้าอยู่ว่าจะพาบ่าว
เออ เอานี่นะในลิ้นข้างซ้ายมือนั่นล่ะข้างซ้ายมือนี่นะ
ตัวอย่างเนี่ยพ้นทางเขาเลย
ไปยกเดินหน้าถอยหลัง
พอจื้อทางเก่า
อย่าจอดมองนี้ไปจอดนี่นะซ้ายมือนี่นะ
แม่น ทางใหม่เลยแม่น
พ้นไปรถ
นี่นะครับฮอดแล้วพระธาตุนางลาวเด้อครับเด้อ นี่ ฮอดถิ่นฐานแล้ว ฮอดยอดเพิ่นแล้วครับ <laughs> นะครับ สิ่งที่ใฝ่ฝัน นะครับมาตั้งโดน เบิ่งแต่ YouTube ของเฒ่าอยู่นานะครับ <laughs> ยูทูบเบอร์เมืองลาวนะครับจนว่าได้มาสัมผัสเองเลยครับผม นะครับ หน้าสินค้าดีได้มาสัมผัสเองแล้วครับผมโดยผมจิรายุสายแก้วอมรครับผม นี่นะครับพี่น้อง ทางเขามาดีอยู่เด้อพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ นี่แหละพระธาตุนางลาวนะฮะ ผู้ใดอยากเบิ่ง ก็มาเบิ่งได้ครับอยู่นี่นะครับแขวงวิระบุรีนะครับผม เบิ่งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศของเขา นะครับพระธาตุนางลาว สมแล้ว สมใจอยากแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นวาสนาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้มาเห็นพระธาตุนางลาวของแท้ นะครับบรรยากาศผู้สาว มาถ่ายรูปถ่ายหยังกันนะครับ พระธาตุนางลาวนะครับ เห็นไหม <laughs> ถ่ายอยู่นี่ครับ พี่น้องปองไปเอ้ยมาเบิ่งนะครับ บรรยากาศ นะครับ ผู้สาวก็มาหลายครับพี่น้อง <laughs> นะครับ นี่แหละครับของแท้เลยวัดก็ไหว้พระด้วยครับเด้อไหว้พระนำกันพี่น้อง ครับผมไหว้พระนำกันแล้วก็มาเที่ยวนะครับเนาะ โอ้ เข้าได้บ่ทางนี้เข้าได้เนาะ <laughs> นะครับ นะครับ นี่ครับเอาเดี๋ยวย่างเลาะจักเที่ยวกันครับ ย่างเลาะเบิ่งกันก่อนเนาะ นะครับบรรยากาศ เพิ่นก็ขายเครื่องขายของอยู่นี่แหละครับ นะครับเราก็เห็น นะครับ ผู้ใด อยากมาไหว้ก็ต้องมาไหว้นะครับเดี๋ยวมันถือมันต้องเนาะครับเนาะนี่พระธาตุนางลาวของแท้นะครับ บุญวาสนานะครับได้มาพบมาพ้อเพิ่นแล้ว นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาย่างเลาะอ้อมเที่ยวกันครับ นะครับเด้อ นะครับ บ่ว่าพี่น้อง FC ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวก็เบิ่งแล้วกันครับ นะครับ เบิ่งเอาเด้อ <laughs> นี่นะฮะ นี่ละประตูที่ไหว้เพิ่นนะครับเด้อ ที่ไหว้นะครับ ศรัทธาประชาชนนะครับ ชาวบ้านธาตุนะครับ เพิ่นซอยกันสร้างไว้นะครับ สร้างหม่องนี้นะครับ ซอยกันอนุรักษ์ไว้นะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ก็มีทั้งต้นจงต้นจานนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย นะครับ สะออนนะครับ <laughs> บุญวาสนาผมแล้ว ผมอยากมาเบิ่งแต่ดนเลยครับ พระธาตุนางลาวนี่นะครับ ก็ได้มาเบิ่งสมใจแล้วพี่น้องนะครับ ผมได้มาเบิ่งสมใจอีหลี สมใจอยากนะครับ นี่เลยครับผม นี่ครับบรรยากาศรอบๆ นะฮะ <laughs> เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมา ผมก็อยากชวนให้มานะครับ ผู้ใดอยากเห็นนะครับ <laughs> ผู้ใดอยากเห็นอยากชมบารมีนะครับ บุญวาสนามาถึงมาฮอดก็ขอให้ได้มานำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ FC ฝั่งไทยฝั่งลาว เชิญเลยครับ นะครับ นี่แหละครับผม บรรยากาศที่เฮามาเห็นกันนะครับ ผมพาย่างรอบอีกนะครับ <laughs> นี่ พุ้นแหล้ว ห้องน้ำฝั่งพุ้น นี่นะครับ ไม่ ให้ถ่ายนำแหน่ผู้สาวงามๆ <laughs> ให้ถ่ายนำแหน่ <laughs> นี่ ขอบใจหลายๆ <laughs> เอา โอเค นะครับ <laughs> นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ เอาผู้สาวนะครับ แล้วก็ประชาชนที่เพิ่นมากราบมาไหว้นะครับ นี่เลยนะครับ <laughs> พุ้นเด้ หม่องไหว้เพิ่นจะอยู่ข้างหน้าข้างพุ้น แม่น เอา โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผมเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปกราบไหว้พระธาตุก่อนครับ สวัสดีครับ